ครับ พบกับผมช่อง Hunter Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำทาร์ตไข่กันนะครับ เดี๋ยวเราจะเชิญลุงโก๋มาก่อนนะครับ มาครับ
สวัสดีครับไอ้หลานรัก <laughs> วันนี้จะมาทำอะไร
ทำทาร์ตไข่กันนะครับ
Okay.
ทำทาร์ตไข่วันนี้วันว่างๆเพลินน้องฮันเตอร์ หยุดปิดเทอมละ พามาทำทาร์ตไข่เล่นกัน
ยังไม่ปิดเทอม
อ้าวยังไม่ปิดเหรอ
สอบอีก3 วันสอบขึ้นชั้น
อ๋อวันนี้วันเสาร์โอเคจัดไปวันนี้วันเสาร์ เรียวๆเลย มานี่ดิเดี๋ยวฆ่าทิ้งแม่งเลย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
<laughs> โอเคอันเนี้ยมันจะเป็น ทาร์ตไข่ ทำง่ายมากนะครับน้องๆนี่รูปร่างหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้เมื่อเสร็จแล้ว
ทำยากมากเลยนะครับ รูปหน้าหน้าตามันจะไม่สวยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะได้แบบนี้ไหมแล้วรสชาติมันจะอร่อยไหม
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่มีทางได้
ฮันเตอร์ เดี๋ยวฆ่าทิ้งแม่ง
ไม่นะ
<laughs> ซึ่งส่วนผสมเรามีไม่กี่อย่างคือ1ทาร์ตครีม filling หาซื้อได้ตามร้านขาย ขนม ทั่วไป ก็มีนะครับแต่ส่วนมากมันจะมีตามพวกร้านเค้ก
Okay.
อันที่สองก็คือเป็นรูปทาร์ตของมันเอง ก็คือจะเป็นสำเร็จแบบนี้เลย ทาร์ตไข่จะมีขนาดใหญ่และขนาดเล็กมีอยู่แค่2ไซส์อันนี้ก็เป็น ไซส์เล็กสุดนะครับ
Okay.
โอเคมีแค่นี้ครับแล้วอุปกรณ์ในการทำ ก็มีแค่เตาอบตรงนี้นะครับน้องๆเห็นไหมครับโอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับน้องฮันเตอร์
แกะตรงไหน
นี่ มันจะมีที่ฉีกตรงนี้นะครับน้องๆแล้วเราก็ฉีก แล้วเราก็เอามาวางจัดเรียงไว้เพื่อที่จะ บีบน้ำ ครีมตัวนี้ลงไปในทาร์ต อุ้ย อันนี้จะมีทั้งหมด60ชิ้นนะครับน้องๆไซส์นี้โอ
นั่นไงแตกไปแล้วหนึ่ง
้ วางเอาวางดีๆน้องฮันเตอร์ อุ้ย เอาวางออกทีละอันอย่างนี้ลูก สำหรับพ่อแม่ท่านใดนะครับว่างๆยามว่างๆหรือปิดเทอมอะไรอย่างนี้นะครับก็ซื้อขนมเนี่ยที่เรียกว่าทาร์ตไข่ที่ ตามพวก KFC อะไรอย่างเงี้ย ที่เขาขายกันนะครับก็พา น้องๆในยามว่างของกิจกรรมอะไรเงี้ยเราก็ทำขนมแบบนี้ทำกันมันง่ายมากครับโอเค อันนี้นะครับ1กล่องอ่ะมันจะขนาด907กรัม จะใช้กับเจ้าถาดตัวเนี้ยได้60ชิ้นคือจะพอดีกันพอดีเลยก็คือน้ำครีม1กล่อง อันนี้ขนาดเล็ก60ชิ้น จะได้ ทาร์ตไข่ พอดีกันพอดีเลยครับน้องๆมาฮันเตอร์เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์
Okay.
ตัวนั้นเนาะอันนี้ก็ ตอนแรกมาเนี่ยมันจะแข็งนะครับเขาจะแช่แข็งมา เราก็เอามาละลายน้ำคือเอามาแช่น้ำไว้เอาให้มันเย็น เอ้ยไม่ใช่เอาให้มันละลายน้ำแข็งมันละลาย
Okay.
เพื่อที่เป็นน้ำแล้วก็เขย่าแบบนี้ด้วยครับเนี่ย เวลาจะเทอ่ะมันก็ได้ เข้มข้นเท่าๆกัน น้องฮันเตอร์เปิดฝานั่นเลยลูก โอเค นี่นะครับลุงโกก็ตัดตรงนี้แล้วฮันเตอร์ แล้วนี่เดี๋ยวลุงโกจะใส่อันนี้ให้น้องฮันเตอร์ ระหว่างนี้ คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมเปิด หม้ออบลมร้อน อุ่นไว้ด้วยนะครับเอาให้หม้อมันออกอุ่นๆร้อนๆไว้ด้วยนะครับ เอาฝาแล้วครับลูกนะฮันเตอร์ แล้วเราก็ปิดฝาแล้วก็จะให้น้องฮันเตอร์ใส่ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอาใส่ในนี้เลยนะครับง่ายที่สุด เอามาดูนะ มาดู ก็ออกร้อนๆเราก็เอาทาร์ตนะครับเนี่ยทาร์ตวางในนี้เลยเราก็วางแบบนี้แล้วก็จะให้น้องฮันเตอร์บีบน้ำครีมเนี่ยของทาร์ตไข่ลงไปในนี้ โดยอัตราส่วนเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยว น้องฮันเตอร์เคยกินไหมครับเนี่ย
เคย
อร่อยไหม
ลุงกูเคยทำให้
อ้าวเวรกรรม <laughs> โอเคน้องฮันเตอร์อ้าวบีบน้ำทาร์ตไข่ลงในนี้ระวังค่อยๆบีบไปบีบไปอีก พออ้าวต่อไปอันต่อไปอ้าวทำให้เสร็จเลยอ้าวไปทำดีๆลูก สวยเดี๋ยวอันไหนมันน้อยไปอันนั้นโอเคเดี๋ยวค่อยมาเติมทีหลังก็ได้นะครับน้องๆช่วงนี้น้องฮันเตอร์ กำลังวัยเรียนรู้ อยากจะเล่นโทรศัพท์ด้วยอะไรด้วยนี่แหละเราก็พาน้องมาทำกิจกรรมแบบนี้ให้เขาให้ได้ห่างไกลจากโทรศัพท์มือถือหน่อย ถ้าชอบเยอะก็ใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมันจะพอดีของมันเองเลย โอเคพอแล้วน้องฮันเตอร์ โอเคเอาวางไว้ลูก เสร็จปุ๊บเราก็มานี่
ขอลองกินได้ไหม ลองกินเลย
ได้ โอเคเมื่อน้องฮันเตอร์ เอาครีมของทาร์ตไข่ลงไปในถาดแล้วนะครับคราวนี้เราก็มาอบกันโดยที่ว่าตั้งไฟ เรามาดูนะครับลุงโกจะตั้งไว้ประมาณ200องศา ประมาณ15นาที
เชีย
แล้วเราก็มาดูนะครับระหว่างที่เราอบอยู่นะครับตอนนั้นเนี่ยคือ ตอนนี้เราก็สามารถเล่นกับน้องๆลูกๆของ เราได้นะครับยกตัวอย่างเช่นเราก็
Okay.
เสริมในเรื่องของเรื่องถ้าเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์ก็ให้น้องเขาอะหัดนับ แต่เผอิญว่าน้องฮันเตอร์เป็นเด็กโตแล้วปอะไรแล้วครับ
3จะขึ้นป .4 แล้ว
ป .3 ป.3 แล้วน้องฮันเตอร์เขารู้แล้วว่า1 2 3คืออะไรแต่ถ้าเล็กกว่าน้องฮันเตอร์ประมาณสักอนุบาลป.1 หรืออะไรอย่างนี้นะครับก็สอน ให้น้องเล่นอะทายระหว่างรออย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่นเอ้าน้องฮันเตอร์นับหน่อยเป็นภาษาอังกฤษเอ้านับสิ
1
เอ้าภาษาอังกฤษอย่างนี้เหรอลูก
one
<laughs> เอ้า one
one two three
two three
four five six seven eight nine ten
เนี่ยเห็นไหมก็จะสอดแทรกเรื่องตัวนี้ได้นะครับ อะไรประมาณนั้น ก็คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถ พาลูกทำกิจกรรมแบบเนี้ยเนี่ยโอ้โหปิดเทอม ก็ประมาณนี้แหละครับ คราวนี้เราก็รอเนาะเดี๋ยวมาดูปฏิกิริยากันว่าตอนนี้เป็นยังไงเพราะว่าผ่านไปแล้วประมาณ5นาที นี่ทาร์ตไข่ของเราเนี่ย น้องๆครับเผอิญว่าเสร็จแล้วนะครับอันนี้ดังติ้งละนี่ดูโอ้โห
โอ้ยโอ้ยร้อน
มันร้อนนะครับน้องๆออกห่างๆนะครับนี่ ก็จะเสร็จแล้ว รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เป็น เตาที่2แล้ว ที่จับอยู่ไหนอ่ะโอ้โห โอ้โหดำปึ๊ดเลยนะครับตอนนี้ นี่นะครับแล้วเรา โอเค โอเคครับวันนี้ ลุงโก๋ก็พาน้องฮันเตอร์ วันว่างๆเนาะวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็ใกล้ปิดเทอมแบบนี้มาทำขนมทาร์ตไข่กัน ก็ใช้เวลาประมาณสมควรแหละ ยามว่างนะครับประมาณสัก 20-30 นาที ฮะก็ฝากหน่อยนะครับฮันเตอร์อ้าวฝากน้องๆหน่อยว่า กดติดตามกดอะไรนะครับ
ฝากกดไปด้วยนะครับ กดแบบว่าใคร กดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย
ครับผมวันนี้ลุงโก๋กับฮันเตอร์ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้ขายอะไรครับน่ะ ขายมันไส้กรอก ชนกันพอดีเลยผมก็ขายเหมือนกัน นี่ ให้ เนี่ย
โอ้นึกว่าเอาส้มตำมาให้อีก
เหรอเอาวันนั้นก็กินเหรอส้มตำ
<laughs> ไม่ได้กินหมายถึงว่านึกว่าสั่งส้มตำมาให้กิน
เอาเลย ขาย 5 บาท 5 บาท
โอ้ขอบคุณค่ะ
5 บาท
ใคร ใครทำ ฮะ
โอ้ทำเล่น
เลย อร่อยอย่างนี้ต้อง10 บาท
อร่อย